แข้งเวียดนามคอตกหลังต้องเจอช้างศึกในรอบรอง ปาร์คพยักหน้าบอกไทยแกร่งแต่ก็ไม่มีกลัว แฟนบอลเวียดนามประกาศชัดก็มาดิครับส่วนทีมชาติไทยของเราไม่กลัวพร้อมชนเจอกันในสนามไม่ขอพูดเยอะ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้มาคุยถึงเรื่องของคู่แข่งทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็คือทีมชาติเวียดนามนะครับบอกเลยว่าในรอบรองของชิงแชมป์อาเซียนหนนี้สนุกสุดๆมาคุยกันถึงหลายประเด็นนะครับทั้งเรื่องของปาร์คฮังซอได้พูดถึงเหมือนกันนะครับว่าเวียดนามเจอกับไทยจะเป็นยังไงบ้างเช่นเดียวกับนักเตะเวียดนามรวมถึงแฟนบอลทั้งทางฝั่งไทยและทางฝั่งเวียดนามเนี่ยบอกเลยว่าดุเด็ดเผ็ดมันสุดๆนะครับขณะที่นักฟุตบอลไทยและสตาฟโค้ชทีมชาติไทยก็มีความมั่นใจอย่างมากก่อนเจอเวียดนามเดี๋ยวมาคุยกันถึงประเด็นนี้นะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 80,000 sub ไปด้วยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับมาพูดถึงการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่กำลังดุเด็ดเผ็ดมันกันหน่อยและรอบรองชนะเลิศบอกเลยว่าความมันระดับ 5 ดาวแน่นอนนะครับเมื่อทัพช้างศึกทีมชาติไทยจะต้องมาพบกับทีมชาติเวียดนามในรอบรองนะครับหลังจากที่ทีมชาติเวียดนามเนี่ยลงแข่งขันในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเอาชนะกัมพูชาไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 นะครับแต่ทว่าอินโดนีเซียก็สามารถถล่มเอาชนะทางฝั่งของมาเลเซียไปด้วยสกอร์ 4-1 ทำให้ประตูได้เสียเนี่ยเป็นทางฝั่งอินโดนีเซียดูดีกว่าทำให้อินโดนีเซียจบแชมป์กลุ่มผ่านเข้าไปพบกับเจ้าภาพอย่างสิงคโปร์นะครับส่วนเวียดนามจบรองแชมป์กลุ่มต้องเข้ามาพบกับทัพช้างศึกนะครับคือหลังจบเกมเนี่ยผมนั่งดูเวียดนามกับกัมพูชานะครับ เวียดนามชนะก็จริงนะครับแต่นักเตะเวียดนามเนี่ย ไม่ค่อยดีใจเลยนะครับที่ชนะด้วยสกอร์ 4-0 แล้วต้องจบเป็นรองแชมป์กลุ่มดูสีหน้าแววตาของนักเตะสิครับเขาหน้าตาแบบเป็นกังวลมากอ่ะใครคิดเหมือนผมลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับคือผมดูก็แปลกๆเอ้ยทำไมนักเตะเวียดนามรู้สึกไม่แฮปปี้กับชนะเกมนี้อ๋อแล้วก็ไปเช็คผลอีกคู่ปรากฏว่าอินโดนีเซียฟอร์มดีจัดๆถล่มมาเลเซียนะครับทำให้เวียดนามต้องจบเป็นที่2และต้องมาเจอกับไทยโอ้โห นักเตะเวียดนามก็แลเป็นกังวลเหมือนกันนะครับที่จะต้องมาเจอกับช้างศึกตั้งแต่รอบรองชนะเลิศและอีกอย่างนะครับเวียดนามเนี่ยได้พักน้อยกว่าและตอนนี้ความมั่นใจของทีมชาติไทยกำลังมาสุดๆนะครับโอ้โหทำให้สนุกแน่นอนนะครับนอกจากนี้ครับหลังจบเกมครับปาร์คฮังซอเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามนะครับเขาก็ออกมาเผยถึงทีมชาติไทยกันด้วยที่จะเป็นคู่ต่อสู้ในรอบรองชนะเลิศแต่ก่อนอื่นเนี่ยเขาพูดถึงนัดที่ชนะกัมพูชาก่อนนะครับปาร์คฮังซอเขาบอกว่ายอมรับมีความสุขและก็ยินดีกับผลการแข่งขันที่ทีมสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แต่ก็เสียดายนิดเดียวที่อาจยิงประตูได้ไม่เยอะเท่าไหร่ทำให้ พวกเขาต้องจบเป็นรองแชมป์กลุ่มนะครับนอกจากนี้ปาร์คฮังซอนะครับยังเผยถึงทีมชาติไทยคู่ต่อสู้ในนัดต่อไปปาร์คฮังซอก็บอกว่ายอมรับนะครับทีมชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งอย่างมากในตอนนี้พวกเขามีผู้เล่นทดแทนกันได้ทุกตำแหน่งแต่เขาก็พอใจในลูกทีมทุกคนที่ยังไม่เสียประตูในรายการนี้และทีมชาติเวียดนามจะเตรียมตัวอย่างดีในรอบรองชนะเลิศ2เกมที่จะพบกับทีมชาติไทยมั่นใจว่าจะเป็นเกมที่สนุกเวียดนามในฐานะแชมป์เก่าไม่มีกลัวทีมชาติไทยเหมือนกันทีมยังมีเวลาพักอีกถึง3วันในรอบนี้ไม่มีคำว่าง่ายแต่อย่างไรก็ตามการโภชนาการเป็นสิ่งสำคัญผู้เล่นทุกคนต้องรับประทานอาหารที่เหมาะสมหลังจากนี้เพื่อให้ฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยนะครับนี่เป็นคำพูดของปาร์คฮังซอนะขณะที่นักเตะเวียดนามก็มีบทสัมภาษณ์ที่จะเจอกับทีมชาติไทยนะครับเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันนะว่าทีมชาติไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่เวียดนามจะป้องกันแชมป์เวียดนามก็จะต้องไม่กลัวใครพร้อมเจอกับทางฝั่งของทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับแต่ดูจากสีหน้าแววตาของนักเตะเวียดนามทั้งการสัมภาษณ์หรือหลังจบเกมเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะคิดเห็นเหมือนกับผมนะครับว่าโอ้โหเดินคอตกแล้วก็สีหน้าแววตาเหมือนจะเซ็งๆอยากจะไปเจอเจ้าภาพสิงคโปร์มากกว่านะครับแต่สุดท้ายก็เลือกไม่ได้แล้วเวียดนามจะเจอกับไทยนะครับโดยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศนะครับจะแข่งขันกัน2นัดนะครับเกมแรก 23 ธันวาคมเวียดนามพบกับทีมชาติไทย 1 ทุ่มครึ่งแล้วก็อีก1คู่เนี่ยสิงคโปร์พบกับอินโดนีเซียในวันที่ 22 ธันวาคมนะครับอีกคู่หนึ่งเขาจะเตะก่อนเราแล้วก็นัดที่2นะครับทีมชาติไทยจะพบกับเวียดนาม 26 ธันวาคมส่วนสิงคโปร์จะพบกับอินโดนีเซียเนี่ย 25 ธันวาคมนะครับก็ติดตามกันได้บอกเลยว่าสนุกอย่างมากและทุกคู่เนี่ยแข่งขันเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็เตะกันที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ผมบอกเลยว่าสนุกนะเกมนี้ผมว่าเจอกันในรอบรองเนี่ยก็เดือดเพราะรอบรองกับรอบชิงเนี่ยก็เตะเหมือนกัน2แมตช์มันสามารถผิดพลาดและแก้ตัวได้และไทยเจอกับเวียดนามตอนนี้ผมก็อยากเห็นมากๆนะครับว่าจะเป็นยังไงคือต้องยอมรับในช่วงที่ผ่านมาเวียดนามเขามีฟอร์มการเล่นที่ดีเป็นแชมป์อาเซียนแต่ในบอลโลกรอบคัดเลือกเขาก็เรียกได้ว่าความมั่นใจหายไปพอสมควรนะครับหลังจากที่แพ้รวดทุกนัดแล้วก็เริ่มมีความมั่นใจกลับมาได้ในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ ส่วนทีมชาติไทยของเราโอ้โหตอนนี้ความมั่นใจเต็มร้อยนะครับนักเตะไม่ว่าจะส่งใครลงก็พร้อมอย่างมากและบรรยากาศในแคมป์ก็มีความกระหายซึ่งผมเชื่อว่าการที่เราเจอกับเวียดนามเนี่ยนักเตะไทยเพิ่มความกระหายเป็นร้อยเท่านะครับพี่อุ้มธีราทรก็ต้องการแก้มือพี่เจชนาธิปก็ต้องการการโชว์ทักษะรวมไปถึงนักเตะคนอื่นก็พร้อมลุยนะครับเพราะฉะนั้นเจอกันเนี่ยสนุกแน่นอนและตอนนี้ขุมกำลังทีมชาติไทย ก็ฟูมากกว่าตอนเจอกับเวียดนามครั้งก่อนด้วยบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับติดตามกันให้ดีๆในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้รอบรองชนะเลิศ2นัดมันสามารถแบบมีผลแพ้ชนะกันที่สนุกอะรอติดตามครับตื่นเต้นสุดๆหลังจากนั้นนะครับแฟนบอลคีย์บอร์ดในโลกออนไลน์ของเวียดนามหลังจากรู้ผลว่าจะต้องมาเจอกับทีมชาติไทยในชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศบอกเลยว่าคอมเมนต์เนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นคอมเมนต์นะครับ แฟนบอลเวียดนามเนี่ยผมเข้าไปดูอ่ะเขามั่นใจอย่างมากนะว่าทางฝั่งของเวียดนามจะสามารถสู้กับทีมชาติไทยได้อย่างสนุกและไม่มีกลัวทีมชาติไทยนะครับโดยทางฝั่งแฟนบอลเวียดนามหลายๆคนเนี่ยเขาได้หยิบยกสถิติของปาร์คฮังซอเวลาคุมทีมชาติเวียดนามเจอกับทีมชาติไทยสถิติของปาร์คฮังซอดีมากนะครับนี่เป็นแฟนบอลเวียดนามเขาออกมาพูดนะเขาบอกว่าโอ้โหปาร์คฮังซอตั้งแต่เจอไทยเนี่ยบอกเลยว่าไม่เคยแพ้ไทยปาร์คฮังซอคุมทีมเวียดนามเจอไทย5แมตช์ด้วยกันนะครับตั้งแต่ U23 2 แมตช์ก็สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ทั้ง2แมตช์เลยนะครับ 2-1 กับ 4-0 แล้วก็ในคิงคัพปี 2019 ก็ชนะไทย 1-0 แต่ถ้าว่าในบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยเสมอกัน 0-0 ทั้ง2นัดและตอนนั้นเวียดนามเนี่ยเล่นเกมรับอย่างเดียวเลยรถบัสเวียดนามของจริงนะครับตอนนั้นนี่เป็นสถิติที่ทางฝั่งแฟนบอลเวียดนามเขาหยิบยกขึ้นมานะครับนอกจากนี้นะครับชาวเน็ตของเวียดนามเนี่ย ก็ค่อนข้างเดือดและก็มั่นใจว่าเวียดนามจะชนะทีมชาติไทยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังไปแปลมาแล้วเขาบอกว่าผลลัพธ์ที่ไทยเจอกับเวียดนามในรอบรองเนี่ย แฟนบอลเวียดนามเขาบอกว่าเป็นทางฝั่งทีมชาติไทยต่างหากที่ต้องกังวลกับการเจอกับเวียดนาม แล้วก็มีคนก็บอกว่ายอมรับว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งและเป็นคู่แข่งที่ยากลำบากสำหรับเวียดนามแต่ด้วยพลังและจิตใจจะสู้ด้วย 200% เพื่อเอาชนะทีมชาติไทยได้และแสดงให้เห็นว่าเวียดนามคือเจ้าอาเซียน นอกจากนี้ครับยังมีแฟนบอลเวียดนามนะครับเขายังบอกว่าทีมชาติไทยไม่ใช่พระเจ้าเวียดนามมีปาร์คฮังซอที่ช่วยให้ทีมพลิกเกมได้เพราะครั้งหนึ่งก็เคยชนะไทยมาแล้วเชื่อว่าครั้งนี้ปาร์คฮังซอก็จะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยและพาเวียดนามผ่านเข้ารอบได้แน่โอ้โหแฟนบอลเวียดนามออกตัวแรงสุดๆมั่นใจจริงๆเลยนะครับว่าพวกเขาจะชนะทีมชาติไทยเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าโอ้โหแต่คู่นี้เจอกันผมเข้าไปส่องคอมเมนต์ทั้งไทยทั้งเวียดนามอ่ะสนุกมันเป็นแบบดาร์บี้แมตช์แห่งอาเซียนเป็นเกมหยุดอาเซียนของจริงนะครับขณะที่ทางฝั่งไทยเรากันหน่อยซึ่งมาโน่ โพลกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับได้เผยถึงการที่จะต้องเจอกับเวียดนามในรอบรองนะครับเขาบอกว่านี่คือเกมใหญ่และรู้ดีว่าทั้งสองทีมต่างตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้เวียดนามเป็นทีมที่ดีและได้เล่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ 12 ทีมสุดท้าย แล้วก็ซ้อมด้วยกันมานานมันไม่ใช่เกมที่ง่ายแต่ทีมชาติไทยก็พูดตั้งแต่แรกแล้วว่าทีมเนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจนในรายการนี้คือการคว้าแชมป์มาครองให้ได้และการคว้าแชมป์รายการนี้มาครองให้ได้ทีมจำเป็นต้องชนะทุกทีมที่ต้องเจอไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตามมันค่อนข้างเซอร์ไพรส์ที่พวกเขาเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่มแต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเชื่อว่านักเตะทุกคนพร้อมหลังหลายคนได้พักมาเกือบทั้งสัปดาห์และได้ซ้อมและพร้อมจะลุยในเกมนี้แล้วนะครับโอ้โหยังคงให้สัมภาษณ์ได้แบบจิตวิทยาเหมือนเดิมสำหรับมาโน่ โพกิ้งนะครับขณะที่แฟนบอลชาวไทยของพวกเราก็ไม่ค่อยจะพูดเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ ก็ยืนยันและจะเป็นเกมที่บอกว่าสนุกมากพร้อมเจอกับเวียดนามคือทีมชาติไทยของเราเนี่ยแฟนบอลเราไม่ได้ไปแบบโอ้โหประกาศชัดว่าจะล้มจะเป็นแชมป์อาเซียนเหมือนเวียดนามแบบนี้นะครับทีมชาติไทยก็ ผมเห็นคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เจอกับเวียดนาม เวียดนามเตรียมเจอทีมชาติไทยยุค full team ที่มีธีราทรชนาธิปแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าสนุกสุดมันแน่เวียดนามในตอนนี้เกมรับเขาแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับไม่เสียประตูแต่เกมรุกของทีมชาติไทยก็ดูดีเหมือนกันและในวันนั้นเราจะมีชนาธิปธีรศิลป์ธีราทรธนวัฒน์และยังมีนักเตะทีมชาติไทยที่ฟอร์มดีอีกหลายคนณฤบดินทร์วีรเทพพิชวัฒน์วรชิตพร้อมยิงทีมชาติเวียดนามได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันที่ดีๆนะครับในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ย้ำอีกครั้งนะครับ2แมตช์ในรอบรองชนะเลิศนัดแรกทีมชาติไทยพบกับเวียดนามคือวันที่ 23 ธันวาคมเวลา 1 ทุ่มครึ่งและเกมที่ 2 จะเตะ 26 ธันวาคมหลังจากนั้นก็จะได้คู่ชิงชนะเลิศนะครับโดยรอบชิงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแข่งขันกันในวันที่ 29 ธันวาคมแมตช์แรกส่วนแมตช์ที่2เนี่ยจะแข่งในวันที่ 1 มกราคมนะครับก็เรียกได้ว่าอีก 4 เกมเท่านั้นทีมชาติไทยเราจะเป็นแชมป์อาเซียนแต่เราก็ต้องผ่านเวียดนามและผ่านรอบชิงให้ได้ก่อนนะครับแต่ผมมั่นใจนะในขุมกำลังในศักยภาพทีมและมันก็เป็นการวัดกันไปเลยนะครับว่าเจอเวียดนามในรอบรองที่ความกดดันไม่เท่ากับรอบชิงเราจะสามารถเล่นเป็นตัวเองและเอาชนะเวียดนามได้หรือเปล่าเป็นสิ่งที่น่าติดตามเพราะว่าการเจอกับเวียดนามในช่วงหลังก็พูดตามตรงนะครับว่าเราก็ชนะเขายากเหมือนกันแต่ครั้งนี้ full team มาโน่ก็ไปรู้จักฟุตบอลเวียดนามมาเป็นอย่างดีและก็รู้จักในฟุตบอลไทยเป็นอย่างดีว่าคุณภาพดีกว่าแน่นอนผมคิดว่าเขาคงมีแผนในใจและที่จะสามารถเอาชนะเวียดนามให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับบอกเลยว่าในชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศดุเด็ดเผ็ดมัน เกมมันระดับ 5 ดาวแน่นอนในวันนั้นนะครับติดตามกันให้ดีๆนะครับแฟนบอลทีมชาติไทยก็ส่งกำลังใจเชียร์ให้กับทัพช้างศึกกันได้นะครับจะได้เอาชนะเวียดนามและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ 80,000 sub ไปด้วยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ